เอานะพี่น้องเนาะเอาหน่อยเอาหลายสำใดบอกผู้ขายโลดพี่น้อง
หาแนวกินเห็นแนวใดก็ซื้อ
กันอุ้ยบาดนี้
เจ้ามาเบิ่ง
เอาให้น้ำเนียจักโจกอยู่พ่อ
เอาทั้งสดๆให้แน่
เห็ดบดเห็ดกระด้าง
9 บาท
โอ้ยหมอกลงตัวนี้วันนี้ เห็นบ่พ่อแม่น้ำหมอกอยู่บ่หมอกขึ้นเนาะ น้ำหมอกลง อุปกรณ์ทำมาหากินมองด่าง
ขายทอกันเบิดล่ะ เจ้าสิเอาบ่นะเลี้ยง อย่าเอาไปลอง
แก่หยัง
ว่ามันเฮ็ดกระด้างว่ามันตัวนี้
เพิ่นว่ากินแล้วมันไอ โอ้
แต่เช้าแต่เสียได้ครับบ้านเฮาผู้เฒ่าก็มาแต่เช้าๆจนเมื่อล่ะ
จนเมื่อ
ผมเฮาก็มา
เออผู้เมื่อก็มี
ผู้เมื่อก็มี
เออ
ใกล้สิปีใหม่ ผู้สิมาบ้านก็จั่นจอมาหาเบิ่งแนวอยู่แนวกินบ้านเฮาครับ
หาของฝาก
หมากกระบก
เออหาของ
หาของป่าของบ้านนี่ล่ะ
บ้านมาให้ลูกให้หลาน
หอยคงหอยขัว โอ้ไข่เป็ดแม่เราเลี้ยงเองเราบ่นี่
เลี้ยงเองค่ะ
ป๊าด
ไข่เป็ดเนาะ
จังหวะเนี้ยเบิ่งมันใหม่ๆ
ไข่เป็ดเลี้ยงเองนี่ล่ะ
เป็ดอีหยังข้างในเป็ดหลาดเป็ดกาเฮาบ่
เป็ด เป็ดกาเป็ดอันนั้นเป็ดพันธุ์ไข่ค่ะ
บ่แม่นแบบเป็ดไล่ทุ่งเขาน่ะบ่
บ่บ่บ่
บ่แม่น
บ่
คือเป็ดกานี่บ่บาบารี่น่ะบ่
เออแม่นขาวๆหั่น
โอ้ ครับ
เขาเอิ้นว่าเป็ดปักกิ่ง
โอ้เป็ดปักกิ่งเออก็เสียบ่
แม่น
ยายไปวัดบ่นี่ เฮ้ยเราบ่มา
ยายไปอันนั้น
ว่าแม่นเราไปเลาะเราไปหายาดีตัวนี้โอ้ย
ก็บ่ละ
อะไรเนี่ยเราได้
อุ้ยเจ้าซื้อไปกินเนี่ยหั่นตำ
หมากหวาย
แม่
มันแก่แล้วนี่
ตำใส่ แซ่บ
มันแก่แล้วเด้นี่
ตำใส่บักเขือ
ตำใส่บักเขือแล้ววะ
แม่นตำใส่บักเขือคืน
อันผู้เฒ่าอยู่บ้านผมมากินกับข้าวบ่ได้นี่
บ่
ครับ
ผู้เฒ่าก็กินกับข้าวคือกัน
ผู้เฒ่า บ่เฒ่าก็กินได้อยู่เราวะ
ก็กินคือกัน
หมากฮงหมากหอย โอ้ยเสียงบ่มีเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้
หน้าหนาวละวัด
ตื่นเช้าๆมา เป็นไงตื่นเช้ามาคือเป็นลายต่างยังวะ ยังกับแม่เฒ่าบ่นี่
เอาค่ะ
คือบ่ลาบมาขายนี่
โอ้ยมันมาไกล
<laughs>
เพื่อสิ
แค่สิฮอดเนาะ
แม่นเขากะลาบขายอยู่นำตลาด
บ่มีบ่โพใส่เฮา
ตลาดแรงเขาเจ้าขายอยู่
มีแต่ตลาดแลง
แม่
ตลาดเช้าบ่มี นี่ล่ะคันมาบ้านเฮายามนี่ก็สิจังซี่นี่มันละ10บาทใหญ่ๆโคตรใหญ่ๆ10บาทป๊าดติโถ ผักซี่ เฮาก็ย่างเข้ามาครับหาเบิ่งแนวกินก่อนอุ้ยบาทนี่
เจ้ามาเบิ่ง
เอาให้น้ำเนียจักโจกอยู่พ่อ
เอาทั้งสดๆให้แน่ <laughs>
มันบ่มีเลยมันบ่เข้า
แม่นมันหนาว
ผมใส่บังอยู่มันยังบ่เข้า
ได้หลายเนาะหมอ
จักบาทละหั่น
30
อุ้ยเอาซ้ำนี่เด้อพ่อเด้อ
กินหลาย
จ้าอย่ามาถือ
<laughs>
จะเอาหยังใส่มันเหยื่อมัน
เอาอาหารแล้วใส่โลด
จะเอาหยังใส่นี่หัวอาหารบ่
ต้องใส่
บ่กล้วยกับขนมปัง
บ่
กล้วยหอมกล้วยสุกเฮานี่
กล้วยกับขนมปัง
แม่น
เอาน่ะเด้อบ่า สูตรใดน้อบ่ทันเคยใส่เด้
ไข่พร้อมเด้อ
เอาแม่ปะจิม
บ่แม่นมันหนาวว่าหั่นบ่เข้า ครับ
กุ้งห่วยด้วยนี่
กุ้งฝายแล้ว
กุ้งฝายบ่พ่อ
แม่น
โอ้ย เบิ่งตัวมันโลด หาบักกอกตำใส่บาดนี่ คัก มีบ่ล่ะ
ก่อน ซื้ออยู่หาน้องหมดเกียด
แบ่งหยังเจ้า
ครับ
แบ่งหยังก่อนก็ลืม
แบงค์ร้อย
70ก็ลืม บัดนี้ก็โทรมาถามได้ว่าพ่อเจ้าไปขายของก็มีภาพเจ้า
<laughs>
พยาบาล
อัน
เจ้าคือได้กุ้งหลายแท้ติ
เอาให้ข่อยนี่เอาตั้งแต่ม่วนซื่นๆนั่นเด้อข่อยสิเอาอีก
โอ้บักบกขัวแล้วตัวนี้
ตายดอกหมอ
แม่มันอิหยังแนวนะ
หมอ
เขาเอิ้นมันหยังฮะ
ตายเฮาแล้วเอาเสี่ยว
บ่มันอิหยังอันแนวนะ
มันย่อธรรมดานะ
มันหยังเกาะ
มันเฮือบ ถ้วยละ30เจ้าแถมข่อยแน่ข่อยส่วนหมู่ซื้อ
มันเหือบ ซื้อหยังซอยเนาะ
อ่ะ
มีหยังแหน่ล่ะแนวสิกินซอยบัดนี้บักบกก็มีแล้ว
ซื้อมา20 บาทแล้ว
บักหอยก็มีแล้ว <coughs> ขัวบ่นี่จักบาทนี่
นี่แหละครัว
ตำมาเลย
บักหอยก็มีแล้วบักบกก็มีแล้วกระปูจักบาทนี่
20 บาทจ้ะ
เอากระปู
งาม สิ
กระปูเด้อนี่เด้อ
สวยรถ30
หมากบกซื้อมาบักหลายหนึ่ง
ได้เหรอ
หอยขัวอิหยังในบ่ละฮะ เพราะว่ามันเจ้าไปวัด
ให้สิไปหยังบาด
<laughs> จากแล้วมันไปวัด
โอ้ยรถแถม
เพราะมันไปวัดด้วย
ก้อยเต้น นกเป็ด
ได้ยังค่ะ
ลาบก้อย
ไม่ใช่บาท
มีเบิดซุแนว อาหารการกินบ้านเฮาครับตลาดยามเช้าครับมื้อนี้ตลาดเช้าวันศุกร์ อำเภอโพไซอุบลราชธานี
เอาว่ามันสิอันว่างบ่ว่างจักเทื่อว่า
ฤดูกาลสีเขียวอยู่ตลาด แล้วให้แล้วหน้าจักหน้อยหนึ่งเพิ่นก็ปลูกหัวปลูกสวนจังซี่ล่ะมาขาย หมากพริกพริกแดงมีบ่น้อมื้อนี้
ต้นกล้ามาแต่เช้าจัง
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
รอหาบักพริกแดงก่อน <laughs> นี่บ่ล่ะ อุ้ยผักกระเดาเท่าใดล่ะแม่นี่ มาโคนเท่าใดก็ พอดีกินกับตำกุ้งนี่ โอ้ยคนหนึ่งกับพ่อบักใหญ่เนาะ
โคนบักใหญ่นึงนี่
แนวใส่ตำกุ้งมีบ่
มีนี่มีเบิร์ดมีสี่อย่าง
จักบาทละหัน10บ่หัน เอาแม่เอาให้เราเด้อแม่เอามาให้เราพี่เด้อ
10 บาท10 บาทนี่
ว่าสิให้แซ่น้ำกันมันก็สิถุงหน่อยเนาะบ่ได้น้ำเหล้าเด้อน้ำแม่นะ
ตัวผู้บ่เอา
เฮียละบาท ตัวผู้จักบาท
10 บาท
อันนี้เขาขอ10 บาท
เอา
ขวาของข่อยบ่
เอาเงินก่อนดอกเนาะ
ซื้อซอยหม่องละบอนนี่ล่ะ
จ้า
สิกินทนบุญละกับตำกุ้งอะไร
มองละ10 บาทเอาได้ผู้หาผู้10แต่ยังดีเนาะจ้า
ครับ
จ้า
นี่ละแนวเนาะปลูกมาขายกันนะ อันมากันนี่ผมปลูกจังนี้มันก็บ่ติด
เครือเดียว
เครือเดียวบ่นี่
แม่น
โอ้ย
เครือละร้อยสองร้อย
ปลูกจังได๋ก็ติดคันทดน้ำก็สิว่าอีกละ
โคตรก็บ่เป็น
แม่นบ่แม่อีหลีบ่แม่นนั่นนี่เด้ผมปลูกบ่ติดมากันทั่วผู้นะ ปลูกยากเนี่ย
ผู้ลำคนปลูก
มันบ่ขึ้นเครือ กำลังคึกคักครับวิถีชุมชนยามเช้าชนบทอีสานบ้านเฮา เช้าวันศุกร์เด้อมื้อนี้เบิ่งนะโอ้ยผักหลายคักขนาดเลยสวืบมาทางนี่ โอ้ย มาฮอดยายคือเงินเบิดน้อบัดนี้ เอาให้ได้แม่นี่ แกนคูนแกนคูน งามๆแกนคูนแล้ว อันละเท่าใด
อันละ10
เอาสอง เถิงๆมาพอเทื่อ
ว่ากัน
อึ๊บ เขียดน้องเขียดหน่อย
เขียดไส้
เขียดไส้บ่นี่
แม่น
ถุงเท่าใดน้อยแม่ขาย
60 บาท
60 บาทซื้อไปหมก
แม่น
คันบ่หมกมาละแล้วรถผมหั่น <laughs> บ่ได้กิน
บ่มือใด
มักทั่ว นี่มะพริกแดงบ่พ่อ
บ่มีเจ้าพริก
โอ้ย
แดงอยู่บ่เนี่ย
ดูแม่ข่อยก็ได้ ผักซี่ผักหอมหมักบวบ นี่หมากอีหยังนี่
ขาม
มะขามเทศ ให้คืดก่อนเด้อคืดบ่ทัน มะขามจักบาทละหั่น เอามาซิมเบิ่งดูเป็นแนวใด อีหยังเนาะบาดนี้ อีหยังแล้วคือว่าหมาหน่อยหมาหน่อย คือหมาหน่อยคือหมาหน่อยอีหลีอย่างนี้ บ่มีบ่ เดี๋ยวผมไปแลกก่อน ไอ้สิว่าเอาเด้อแม่เด้อ
สายนาฬิกาทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับจะเปลี่ยนทานรีโมทของรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขามีงานหลายรุ่นบริการให้กับพี่กับน้องนะครับเนาะ อยากเปลี่ยนทานนาฬิกาอยากเปลี่ยนสายนาฬิกาใส่สลักตัด
ส่วนทางนี้มันก็สิอยู่ใกล้น้ำโขงนะครับใกล้น้ำโขงใกล้น้ำห้วยเพิ่นก็สิได้ปูได้ปลานี่ละมานี่
ค่ะน้ำคลองค่ะ
ปลาเบ็ดบ่แม่
ปลาหม้อ
ปลาหม่องบ่
จ้า
ปลาหม่องปลาหยังบ่นี่ปลาเปี้ยนบ่เนี่ยนี่
ปลาเปียนปลาปาก
ปลาเปี้ยนปลาปากปลาตองปลาหอยขัว
ค่ะ
เข้ามารับบริการเปลี่ยน
หารอสอแม่ค้า
นะครับเนาะ และเข้ามาเลือกเอานะครับเนาะผู้ใส่เครื่อง ผ่านไปผ่านมาต้องการสินค้าตัวใด
ตลาดนี้ก็สิมีเบิดทุกอย่างทุกแนวเลยอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลเฮา ครบเสร็จเลยหมกอีหยังนี่แม่
หมกเห็นหมกหนูหมกกระจอนสามหมก
หมกกระจอนแนวใด โอ้ย โอ้ เอาผู้เฮ็ดกับผู้ขายคนละคน
หมกอีหยังก็หมกอีเห็น
หมกหลายแนวแล้ววะ
หมกละจักบาทล่ะ
20 บาท โอ้หลายคักแนวกิน ปลาลำโขงปลาเอือบ ตลาดเช้าทุกวันศุกร์อุ้ยมื้อนี้จัดเตรียมเลย
บ่หลายครับอ้ายมื้อนี้น้อยเดียว
คักแน่เลยปลาขึ้นบ่ยามนี่อ้าย
แต่ปลาอันนี้ล่ะบ่หลาย
บ่หลาย
เออบ่หลายมื้อนี้ถือว่าน้อยๆแม่นปลาจอกปลาโจก
ปลาหยังปลาจอกบ่นี่ ปลาจอกปลาโจก เจ้าเอิ้นว่าปลาโจกโลเท่าใดอ้าย
คั่วแล้ว200ครับ
คันบ่นี่คันเป็นตัวเด้
เป็นโต160ครับ
เต็มคาราเบล มาซื้อหมกหนูก่อน
ยาไว้
เอาหมกหนูให้แน่
หมกหนูให้แน่
แวะเข้ามาเอานะพี่น้องเนาะเอาหน่อยเอาหลายสำใดบอกผู้ขายโหลดพี่น้อง
ทายหาแนวกินเห็นแนวใดก็ซื้อไปนำเนาะ
อัน จักอยากบ่อยากก็ซื้อไว้ก่อน <laughs> จักอยากบ่อยากก็ซื้ออย่างเดียว
อันนี้ยังเนี่ยปลาแห้งแดดเดียวค่ะ
คือ ตอนสิมามันบ่ได้คิดเมนูไว้ครับมันมาคิดอยู่ตลาดนี่แหละแนวอยากก็ได้ เห็นหยังก็ซื้อไปพี่น้อง
จัดให้เลย
ใกล้สิปีใหม่แล้วครับแนวอยากแนวกินหลายแห่ง แม่ค้าก็มาหลาย
มันเริ่มอากาศดีแล้วเนาะ
อัน แม่ค้าก็หลาย คนซื้อก็หลาย
พี่น้องหมวกโม่งหมวก
ผมยังไปเอาเนี่ยน้ำแม่แล้วก่อนทานได้ออกทางพุ่น
เกียรติงาน นะครับ เขามีสินค้าหลายๆตัวให้เลือกพี่น้อง
เพิ่นซื้อปลาเมื่อปิ้งกินกับตำบักถั่วได้นี่
ของเครื่องเล็กเอามาประจำอยู่นี่ละพี่น้องนะครับถูกนัดประจำอยู่นี่ละพี่น้องนะ สินค้าทุกตัวจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
นี่แหละแนวแซ่บก็ได้
ลองให้พร้อมรับประกัน
ซื้อมาจีทุบมุนๆ
แล้วก็แถม
คันทับบ่มุนมันสิหยาบ <laughs>
บอกวิทย์ก็อยู่แถมทาน
แม่น
นะครับลอง
ใส่ละแม่ข่อย
นะครับ
เอาแม่
ตามกับ
ถ้าออกทางพุ่นนะมันสิลืม
อยากได้เครื่องชาร์จ
เอามาซิมเบิ่งบางหยังเกาะ
มะขามเทศมะขามเครือค่ะ
ห่วย มะขามเทศ
แวะเข้ามาเลือกเอาพี่น้องมีหลายๆรุ่นให้เลือกนะครับเนาะมีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกหลายราคาให้ เลือกกันนะครับแวะเข้ามาโลดนะครับพี่น้องเนาะ
แดดกำลังออกครับมื้อนี้อุณหภูมิประมาณ 18-19 องศานี่ล่ะ
นะครับกุญแจ
ก็บ่ค่อยหนาวปานใดพอดีสั่น
คีบล็อกกุญแจเลื่อนนะครับ
มีหัวน้อยๆแถมเนาะ
แจนะครับเครื่องมือสร้างนะครับเครื่องมือสร้างซ่อมรถจักรเครื่องมือสร้าง
เพิ่นปลูกอันดอกผักนี่ก็เริ่มออก ว่าหันก็เห็นไข่มดแดงอยู่ทางพุ่น
มอเตอร์ไซค์เครื่องมือสร้างซ่อม
ปลาแดกปลาแดก
ปลาแดกนะจ้า
อันนี้ตอนบ่นี่แม่
ค่ะปลาแดกตอนค่ะ
บ้านเฮามันขายโลจักบาทเนาะ
โลละ200ค่ะ
โลละ 200แบบตอนนี่บ่
ค่ะแบบตอนๆเลยล่ะค่ะ
หาไว้หาได้เฮ็ดนั่น
ค่ะปลาแดกสับ
หาได้เฮ็ดเจียวบอง
ค่ะปลาแดกสับก็มีแล้วค่ะ
นี่อยากได้แบบซับแล้วก็มี
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาจะไปเฮ็ดเจียวบองไปเฮ็ดนั่น
สบาย
แม่นแม่ เอาง่ายๆเลย แนวแซ่บผู้เฒ่า
50 บาทกิโล
อันนี้มันสีเสียดหรือหาดแม่นี่
สีเสียค่ะ
อู้มีสีเสียดดิ บ่ฮู้หรอกว่า <laughs> เห็นแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเคี้ยว เห็ดครับเห็ด มักพริกตอนนี้โลเท่าใด
พริก ขายอยู่150
150ยัง150อยู่ดิ แสดงว่าเรายังขายถูกกว่าหมู่ บ่หนาวปานใดครับมื้อนี้ แห้งเขียดจักบาทละหั่น
50 บาทค่ะ
50 บาทเขียดแห้งเขียดอิหยังเขียดหมู มื้อนี้ได้เมนูแล้วเด้อมื้อนี้ คือจะกินตำกุ้งครับเลยมาแต่เช้า อุ้ยหนูแล้วแม่ คือเป็นจะตำแซ่บแท้นี่เอาบักทั่วซอยนี่
เอาอันไหน
เอาอันตัวใดหนอเอาสีนี่ก็ได้เอา บ่ค่อยได้กินสีนี่10 บาท เห็ดบดเห็ดกระดาษ
9 บาท
เอาแม่ค้ามาใหม่วะนี่
บ่ค่ะวันนี้มาขายแทนยาค่ะ
ผู้ใดตะกี้เราเป็นโอ้บ่แม่นว่าคนละเจ้า
แม่
มักแตง มักแตงอัน
แตงใหม่ๆสดๆค่ะ
ผักกระจ้อน ทางนั้นก็บักแตง เอาผักคะน้าให้เนี่ยหุ่นเนี่ยเห็นผักคะน้าอย่าได้เงินได้เนี่ย จักบาท
10 บาท
ซื้อซอยช่วงนี้ผักหลายแห่งอย่าได้เงินเด้อยังได้แบ่งเศร้าก็เอาแบ่งเศร้าเดี๋ยว10ก็มี <laughs> จ้า
เก็บใหม่ๆค่ะ เก็บตี 3วันนี้ แม่เก็บตี 3
มาเขือเรียน เบิ่งผักบุ้งแล้วมันละ10บ่นี่
เออแม่น
โขดละ10
เองขายหลาย
เฮ็ดเองขายได้หลายโลดแล้ววะ นี่แล้วคักแน่ละบาดนี้ บรรยากาศบ้านเฮายามเช้าครับมื้อนี้ตลาดเช้าวันศุกร์อำเภอโพธิ์ไทร อุบลบ้านเฮา แต่เช้าแต่เสียเด้อผมว่าผมมาแต่เช้าแล้วเบิ่งติล่ะ เต็มคน นี่มันนั่นนี่เขาจะว่าแซ่บกว่าเผือก มันอ่อนเนี่ยเนาะพ่อเนาะ มันโอ้มันพร้าว
ๆแซ่บมันนี่หั่น
อันนี้แซ่บกว่าเผือกเพิ่นว่า
ค่ะ
ผมนี่เพิ่นว่า
ต้ม
เห็ดของหวานแซ่บๆมันเหนียวมันนุ่มดี พ่อขายอันโลจังได โลละ30 บาท อ๋อบ่แพงตัวนี้ โลละ30 บาท
แก้วมังกรเจ้าบ่มี
น้ำอ้อยแล้ว ว่าหันคือเห็นไข่มดแดง บ่ได้คิดเมนูมามื้อนี้ครับก็คือสิกินตำกุ้งตำบักทั่ว มีแต่ตำนี่แหละสายตำ <laughs> ผมย่างเอาเบิ่งอันนี้ก่อนผมเห็นนั่นเพิ่นขายไข่มดแดงอยู่แต่ว่า มันบ่ทันอันนี้ดอกมันบ่ทันได้ตรงดอกมันก็ยังเป็น ไข่ฝากไข่น้อยอยู่ ปลานี่ปลาสูบซาปลาสูบหนองนี่ก็หลายๆ อันนี้ ผู้ใดถามหาไข่มดแดงมันก็สิประมาณซ้ำนี่ล่ะบ่ทันได้ตรง
ไข่เบิ้ลระเบิดกันใส่
ไข่หยังก็เพิ่นเอิ้นแม่
ใส่ป่าเสียใส่มีถุงหนึงแม่ถุงเดียวน่ะ
ไข่ฝา
แม่แล้วก็มีเขียดโม่อย่างเดียวสำ
ไข่ฝาไข่ฝากมัน
เอาบ่ไข่ตรง
บ่ทันได้ตรง
น้องมันบ่แพ้ไผ
<laughs> มันแซงเนาะ มันแซงมันบ่แพ้ไผ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะผมก็ โดนๆมาเทื่อนึงครับแต่ว่าก็เป็นตลาดใกล้บ้านบ่ห่างจากบ้านผมปานใดประมาณ10กว่ากิโล10กว่าหลักนี่แหละประมาณนี้ล่ะ ลมบ่แห้งปานใดมื้อนี้ลมกำลังดีเลย เช้าๆ17 18 17 18องศานี่แหละบ่หนาวดอกพอดีกำลังสั่น เอาเรื่อยๆครับเบิ่งบรรยากาศดีละ เนี่ยได้คือจะกินกับซื้อเสร็จแล้วบ้านเฮา ร้อยเงิน100 200นี่พายซี่ครับคือเอาเมื่อบ่เบิด <laughs> เงิน100 200เดี๋ยวเมื่อบ่เบิดนะบ่แม่นว่าเอาเลย ผักก็หลาย วันนี้มาอยู่นี่ นี่เด้แนวใส่ตำกุ้งนี่ เงิน10นี่แม่ <laughs> ได้กุ้งมาเห็นบ่นี่ เดี๋ยวใส่ตำกุ้ง
5 บาทก็พอ
เอาคือเอาหน่อยแท้ พอดีสิมาใส่ตำกุ้ง
มันหลายโพดเนาะ10 บาท
อัน ยามนี้เขาเจ้าบ่ค่อยได้ปานใดกุ้งมันอันนี้มันล่ม
เอา5 บาท
ขอบคุณครับ โอ้ย มาผู้เดียวมื้อนี้ ไปถือซอย เขียด อีหยังเนี่ยบุเขียดซ้ายเขียด โอ้หลายหลายแนวพี่น้อง ถือกระตาพายกระบุงมาเร็วแม่ข่อย เต็มตาเขาหัวเมื่อปลูกบ่
นี่
จักบาทละหันเศร้า
100
100โอ้คือจะทนปลูก
บ่จักแล้วเขาขายให้ก็ซื้อ
บ่ <laughs> จะเห็นเราดู ไอ้แสนนอปลานี่ เมื่อหาหมองลง หาหมองลง บรรยากาศบ่ค้าแม่ค้าเอื้อนลูกค้าค้าก็เลาะหาซื้อ หาเบิง แม่ข่อยมาลงนี่ตัวนี้
จ้า
เขียดน้อยเขียดทราย เขาจะเอาเมื่อมุกกันอย่างนี้เนาะ
หมูก็นำเน็ตจี น่ะ
ถือว่าเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ อาหารหลายเด้แล้วก็เก่าแก่ครับถือว่า เป็นตลาดเก่าแก่อีกตลาดหนึ่งนะผมก็ได้ แต่เก่าขั้นว่ามาตลาดวันศุกร์นี่ฟ้าวเด้แต่น้อยๆนะ สิมาตลาดวันศุกร์นี่ไม่ฟ้าวเลย กะหล่ำบ้านเฮาอยู่บ่นี่แม่ บ้านเฮาออกกันเนาะ หัวละ30กะหล่ำบ้านอืด เบิ่งให้ลูกเบิ่งหัวมันเนี่ย ใหญ่อยู่ตัวนี้ กะหล่ำบ้านเฮาออกแล้วก็คือสิ บ่แพงปานใดบาทนี่ มันก็ คือว่าแหละครับเพิ่นปลูกหลายคันปลูกหลายมันก็บ่แพง ขายหลายบาทนี่
สร้างกันบ่ยาย
แนวแซ่บ น่องงัวน่องควาย ปลาน้ำโขงทางพุ่น เฮ็ดกระดาก โอ้แม่เราได้ปูหินมานำตัวนี้
อันนี้คือผู้ตาม
ปูตามบ่แม่
บ่มีได้
พิษพยาธิอยู่บ่แล้ววะ ครับเป็นบรรยากาศบ้านเฮาครับชนบทอีสานบ้านเฮาอุ้ยแล้วพื้นแล้วพุ่น อีหยังมันเนาะตัวนี้ อีหยังเนาะขึ้นบ่ออก อุ้ย ทายอ่างคนสิมาปีใหม่ <laughs> ใครอยากซอยอยากจุ เบิ่งห่านปลาทูห่านนี่ ขายดีขนาด เหลาให้ฟรีนั่นก็เราสิปอกให้ บังข้าวหลามแซ่บ
20 บาท 3 โล 50
ขามหวานออกก็เด้อครับ ขามหวานเพชรบูรณ์เขาจะว่า บุ้ยมื้อนี้ เต็มคาราเบลเลยแม่ค้า <laughs> วันนี้มาผู้เดียวมื้อนี้ถ้าได้หอบตลาดอยู่ถือบ่ได้ล่ะ อีหยังในวัวล่ะนี่มัน
เนี่ย
จักบาทละนี่หนักๆนี่
20 บาท
มันสำปะหลัง กับมันสลางอย่างนี้อะไรก็
มัน5 นาที
บ่ มันหาหน้าที่ เว้าผิด <laughs> อันนี้15 นาที มันยังอยู่เนาะนี่แม่
มันบ่เก็บมัน
บ่ได้เฮ็ดกินดอกลวกคันบ่เฮ็ดมาให้กินแล้วแล้วจัดโลด แม่ค้าหลายหลาย มานี่มานี่แล้ววะ บักฮวงจักบาทนอหัน
หน่วยใหญ่เช้าหน่วยน้อย10
หน่วยใหญ่เศร้าเอาหน่วยใหญ่ติ
ผลทำนี่เนื้อนี่
ว่าเราโฆษณาขนาดเลยคันบ่ซื้อบ่ได้เด้นี่
คันมีมีดสิปาในเบิ่ง
เตรียมพุ่มเตรียมพ่วงแม่ข่อย
ผลนี่หน่อยมีผล แต่เนื้อนี่ย่อโลดนี่
อยากได้เมื่อเบิดอยู่มันสิหนักโคตร
ตันขนาด
ตายละบาดสิได้เมื่ออีหลีบาด
สูดด้วยข่อยบ่มัก
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อ <laughs> ขอเอามือกันเมื่อน้ำกันนี่แหละเฮาเอา
หยังแน่ตันกับ
หนักกันละ สิได้เมื่อย้อนบักฮุ่งนี่ล่ะ
ที่บ่ค่าบ่ล่ะ
คือว่าได้ไก่มาขาย
เด้อ
เบิดแล้ว ป๊าด ขายดีแห้ง แม่ค้าขายไก่ ย่างแล้วขายผัก
สุขภาพแข็งแรงได้แม่
ผักกาด สิเดี๋ยวเอาไปไว้ซะก่อน พาด แม่น้อมเฮาก็มา รอมาทางนี้แม่ค้าเฮาก็มาเด้อนี่ สวยๆจักหน่อยคนสวย มักบรรยากาศจังซี่นะหย่อนๆแสงจักหน่อยหนึ่งแดดส่องตาแล้ว <laughs> ไผสิมาปีใหม่เลยครับแม่น้อมจัดเต็มขนาดได้เลย แม่นปีใหม่บ่มาขายให้เขาเจ้าเด้อเนาะ คือบ่มีคือข่อยทายว่าอีกแล้ว คือได้แนวใหม่มากวันนี้แหล่มาพร้อม ปลาโจกโจกใหญ่ ปลาโจกปลาจอก
ต้นนี้โล200ต้นนี้โล100
เพิ่นกำลังใหญ่กำลังหยังพี่น้องกำลังมาครับ แม่ค้าคนสวยสายยาเราคือแม่นอยู่ดีล่ะ
แน่นอนคนสวยเนาะ
คนสวย <laughs> ลูกค้าทาอยู่บ้านนี่ ขายดีครับห่านเพิ่นว่าเพิ่นมีซุแนวนะ เฮามาเบิ่งทางผีก่อน ว่าแม่นเราขายผักนำคนละห่านตัวนี้ อย่าบอกด้วยว่าจานละ10
10 บาท10 บาทนี่
ปาด
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่มาเอา
ที่โถ ทั้งไงทั้งยาวทั้งขาวทั้งกู
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่
โหดโห
10 บาทพายเซ่10 บาทพายเซ่จ้า
10 บาทพายเสียคือผมมาล่ะถือเงินมา100 200นี่พายเสียบ้านเฮา เอาเมื่อบ่ได้
ถือจะมันถือ
ถือกแนวมันถือกกระถือก ครับ เนื้อซอยเนื้อจุนี่ดีของแท้บ่นี่
จ้าของแท้
ปาดติโถ
ดีโตมัน
ผมอำลำเลยแนวนี้ ผมอำลำคือเอาแนวหวานๆมาใส่บ่นี่ <laughs> ปลาไฮปลาหน้าปลาสูบน้องสูบสะ งามๆเลยตัวปลาดุกแล้วโลเท่าไหร่ครับ120พุ่นนะบิ๊กอุยทางพุ่น กะประมาณนี้พี่น้อง เฮากะ ผมรอบอลในหอบตลาดอยู่เด้นักแล้วล่ะ ลืมข้าวข้าได้คุยกับแม่ค้า ได้เมนูแล้วมื้อนี้ อันได้บ่ลงบ่อยู่เด้อพ่อได้แล้วบ่ ได้แล้ว